สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เขาเจ้ามายืนอยู่เนาะ นี่นะ ยืนอยู่สวนสนเนาะ สวนสนหัวหินหั่นแหละ แคมทะเล เขาเจ้าก็สิพาย่างไปเบิ่ง นั่นละ ท่านผู้ชม ไปทางหน้านี่มันไปสนามกอล์ฟเนาะ น่าจะไปสนามกอล์ฟเนาะ ตอนนี้เช้าๆ เวลา 6 โมงครึ่งของวันที่ 4 เดือนสิงหาคม 2022 ก็คือพุทธศักราช 2565 นี่นะ ต้นบานบุรีนี่แหละ สีแดงส้ม สีอิฐ สีหยังเห็นบ่ มันเขียน Reaction ซีพายเด้อ ซีพาย จื่อไว้ ซีพายนะ นี่ เห็นบ่ ซีพาย Reaction Center สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกเนาะ ทัพบก สวนสนประดิษฐ์พันธุ์นี่นะ สวนสนประดิษฐ์พันธุ์เด้อ ขวามือแม่นโอเชียนวิงนี่นะ ซ้ายมือแม่นซีพายวิงกอล์ฟคอร์ส สนามกอล์ฟหั่นล่ะ แล้วก็มีบ้านพักคือกันเนาะ เฉพาะผู้ใดตีกอล์ฟตีหยังล่ะ ไปพักอยู่หั้น ผู้ใดบ่ตีกอล์ฟก็มาพักอยู่โอเชียนวิงพี้เนาะ ห้องแต่ละห้องมันจะมีเหลียวเห็นทะเลเนาะ นี่นะ นี่ อันนี้มันไปหาสนามกอล์ฟ แล้วก็คันว่าขวามือร้านอาหารทิวสนนี่นะ เห็นบ่ Beach House Bungalow เนาะ ซีพายวิง เห็นบ่ เห็นบ่ เฮามาทางนี้บ่ ทางหน้าสุดพุ้นละแม่นถนนอันน่ะเพชรเกษมเนาะ ทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 4 เฮามาฮอดอันกายอันอนุสาวรีย์ราชภัฏมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายเข้ามา ตรงมา ปกติตรงมาแล้วก็ข้ามรางรถไฟนี่เลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้หั่นมันบ่ได้แล้วเนาะ เพิ่นปรับปรุงใหม่ เพิ่นเฮ็ดแบบลักษณะบ่ให้อันเหยียบรางรถไฟ ข้ามรางรถไฟ เพราะมันอันตราย มีความเสี่ยงสูงในการเกิดอุบัติเหตุ เพิ่นจึงค่อยสะพาน ยกระดับให้ข้ามเนาะ เห็นบ่ สะพานยกระดับให้ข้ามนี่ นี่แหละ สะพานยกระดับให้ข้าม นี่ เฮาจะสิพาย่างเลาะไปเด้อ ย่างเลาะไป นี่แหละคือสะพานยกระดับ นี่ นี่เป็นบ้านพักเนาะ บ้านพักคือกันอีกนี่ ย่างไป ย่างไป พอดีรถไฟมาเนาะ ไปเบิ่งปอ ท่านผู้ชม นี่ล่ะ ความสวย ความงาม นี่ก็จะแม่นสถานีรถไฟ มาแล้ว มาแล้ว ข้างหน้าพุ้นแม่นสถานีรถไฟสวนประดิษฐ์พันธุ์เนาะ ตัวใหม่เนาะ อันนี้ตัวเก่า ตัวใหม่อยู่ด้านหน้าพุ้น ไปย่างไปบาดนี้ เลาะไปซี้แหละ ไปเบิ่งไปนี่ท่านผู้ชม คอยเบิ่งคอยย่าง ข้าพเจ้าก็ย่างไวบ่ได้ ย่างก็ได้ ย่างเพื่อว่าได้ออกกำลังกายเล็กๆ น้อยๆ ซื่อดอก แต่ว่าสิให้ย่างไวแล่นจ็อกกิ้งบ่ได้แล้ว ได้แต่คอยย่างเนาะ ข้าพเจ้าก็ฮับฮู้นำกันแล้วเนาะ อาวุโสเด้อ คันภาษาไทยเพิ่นว่า อยู่กลุ่มเสี่ยง 608 เนาะ ค่อยว่ามีหลายโรคหลายพยาธิรบกวนอยู่นี่นะ ย่างก็ย่างแบบปกติบ่ได้แล้ว นี่ ไปท่านผู้ชมนี่นะ อันนี้เป็นอาคารรับรองกองทัพบกเนาะ สวนสนประดิษฐ์พันธุ์นี่นะ ถือว่าเพิ่นเฮ็ดมาแต่นานแล้วเนาะ ตึกตัวนี้หั่น คันสิว่าก็อยากว่าอายุเพิ่นนี่ก็ส่ำอายุข้าพเจ้าพี้แหละนี่นะ บ่ต่ำกว่าเนาะ บ่ต่ำกว่า 60 ปีแล้วนี่ ตึกตัวนี้นะเนาะ มีตึกตัวหนึ่งอยู่สนามกอล์ฟหั่น อันนั้นตึกใหม่ก็สิแม่นสร้างหว่าง 20-30 ปีนี้เนาะ นี่ ถือว่าแต่ว่าเพิ่นหากมีการรักษาตกแต่งภายในยังสวยงามอยู่หั่น ท่านผู้ชม โอ้ย อันนั้นเป็นทางข้าม ทางข้ามรางรถไฟ โค้งกลับเนาะ ขึ้นสะพานแล้วก็โค้งกลับขึ้น สิพาย่างขึ้นไปเนาะ ชม เมื่อยหนึ่งมาเลยเด้อ ชมเด้อ นี่ เข้าไปนะ โฮงแฮมนี้ โฮงแฮมเพิ่นก็ประดับประดาจัดแจงสวยงามนะ ต้นโพต้นไม้ อันนี้แม่นรีเซปชันเพิ่น แต่เพิ่นยังบ่ทันเปิด เพราะว่าหากว่า 7 โมง ต้นไม้สวยงาม นี่ก็ลวดลายตาดาว รูปภาพของพระมหากษัตริย์เนาะ ของประเทศไทย นี่ ลงมาห้องอาหาร นี่ เอ้า ขอยุติเท่านี้ก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ภาพสวยๆ งามๆ นี่แหละ เบิ่งไปยาวๆ ไป โชคดี โชคดี